สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tanin Podcast ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงข่าวใหญ่ที่ทำให้ทั้งโลกหันกลับมามองคาบสมุทรเกาหลีอีกครั้ง ใช่ครับ ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกากับเกาหลีเหนือกลับมาร้อนแรงอีกแล้ว ล่าสุด สหรัฐเพิ่งประกาศคว่ำบาตรชุดใหม่ กดดันเกาหลีเหนือแบบจัดเต็ม ฝั่งเกาหลีเหนือก็ไม่ยอมครับ ออกแถลงทันทีว่าจะตอบโต้เด็ดขาด ฟังดูเหมือนข่าวธรรมดาใช่ไหม แต่เบื้องหลังนี่คือการปะทะกันรอบใหม่ ที่ไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองหรือการทหาร แต่มันคือสงครามการเงินที่สหรัฐใช้เงินดอลลาร์และระบบโลกเป็นอาวุธกดดันอีกฝ่าย ส่วนเกาหลีเหนือก็ยังคงยืนกรานจะไม่ยอม บอกว่านี่คือหลักฐานของนโยบายศัตรูที่ไม่เคยเปลี่ยนจากอเมริกา จริงๆ แล้วเรื่องระหว่างสองประเทศนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับ ทั้งคู่ขัดแย้งกันมายาวนานหลายสิบปี ตั้งแต่ยุคสงครามเย็น โดยเฉพาะเรื่องโครงการอาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือ ฝั่งสหรัฐก็พยายามคว่ำบาตรควบคุม ห้ามทดลองนิวเคลียร์ ส่วนเกาหลีเหนือก็บอกว่า ก็เพราะอเมริกามีอาวุธเราถึงต้องมีเหมือนกัน เพื่อป้องกันตัว มันเลยกลายเป็นเหมือนเกมชักเย่อระหว่างประเทศที่ไม่มีใครยอมใคร จนตอนนี้ดูเหมือนจะเข้าสู่รอบใหม่อีกครั้งครับ คำถามคือ รอบนี้สหรัฐกำลังใช้เงินเป็นอาวุธ แล้วเกาหลีเหนือจะสวนกลับยังไง การคว่ำบาตรครั้งนี้มันแรงแค่ไหน แล้วจะกระทบอะไรบ้างแค่สองประเทศหรือทั้งภูมิภาคเอเชีย วันนี้ผมจะพาไปเจาะทั้งหมดครับ ทั้งมุมสหรัฐ ทั้งมุมเกาหลีเหนือ และวิเคราะห์กันแบบตรงๆว่าใครได้เปรียบ ใครเสียเปรียบ และโลกควรจับตาอะไรต่อจากนี้ ไปเริ่มกันเลยครับ
เอาละครับ หลังจากเรารู้แล้วว่าความสัมพันธ์สหรัฐกับเกาหลีเหนือกำลังกลับมาร้อนแรง ทีนี้มาดูกันชัดๆ ฝั่งสหรัฐก่อนว่าทำไมรอบนี้ถึงต้องคว่ำบาตรแรงขนาดนี้ เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา กระทรวงการคลังสหรัฐ หรือที่เรียกกันว่า ยู เอส Treasury Department ออกคำสั่งคว่ำบาตรใหม่ชุดใหญ่เลยครับ เล่นแรงแบบจัดเต็ม เป้าหมายคือบุคคล แปด คนกับองค์กรอีก สอง แห่ง ที่ทางสหรัฐระบุว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายไซเบอร์แฮกและฟอกเงินของรัฐบาลเกาหลีเหนือ พูดง่ายๆคือสหรัฐเชื่อว่าพวกเขาเป็นคนกลาง เอาเงินที่ขโมยมาไปหมุนต่อให้รัฐบาลเกาหลีเหนือใช้ในโครงการอาวุธนิวเคลียร์ ตามข้อมูลของ Reuters และรายงานจากกระทรวงการคลังระบุว่า ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาแฮกเกอร์ที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลเปียงยาง ได้ขโมยสินทรัพย์ดิจิทัล หรือคริปโตเคอเรนซีรวมแล้วมูลค่ากว่า สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ครับ สามพัน ล้าน ตัวเลขนี้ไม่เล็กเลยนะฮะ และเงินก้อนนี้สหรัฐบอกว่าไม่ได้เอาไปซื้อของเล่นแน่นอน แต่ถูกนำไปหมุนเข้าระบบพัฒนาเทคโนโลยี และโครงการอาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือโดยตรง ในมุมของสหรัฐเรื่องนี้เลยไม่ใช่แค่การโจมตีทางไซเบอร์แล้ว แต่เป็นเรื่องความมั่นคงของประเทศและของโลกเลยด้วย จอห์น เคเคอรี่ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงการคลังพูดไว้ชัดมากครับ เขาบอกว่าแฮกเกอร์เหล่านี้ขโมยและฟอกเงินเพื่อพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ และสิ่งที่พวกเขาทำเป็นภัยโดยตรงต่อความมั่นคงของสหรัฐและต่อทั้งโลก ฟังแบบนี้ก็จะเห็นภาพครับว่าฝั่งสหรัฐกำลังพยายามตัดเส้นเลือดทางการเงินของเกาหลีเหนือ เพราะในมุมมองของพวกเขาเกาหลีเหนือไม่สามารถเข้าถึงระบบธนาคารโลกได้โดยตรงอยู่แล้ว เลยต้องหาทางหาเงินผ่านช่องทางลับเช่น การแฮ็กคริปโตหรือเครือข่ายฟอกเงิน ทีนี้ถ้าสหรัฐใช้มาตรการทางการเงินปิดช่องนี้ได้ ก็เท่ากับทำให้เกาหลีเหนือขาดแคลนงบในการพัฒนาอาวุธ เหมือนปิดท่อน้ำเลี้ยงของโครงการนิวเคลียร์นั่นเองครับ แต่ก็มีอีกมุมหนึ่งที่หลายคนมองว่า มาตรการแบบนี้ก็เหมือนการบีบให้เกาหลีเหนือจนมุมมากขึ้น ซึ่งถ้าคุณเป็นเปียงยาง คุณจะยอมไหม เพราะจากประวัติที่ผ่านมาเกาหลีเหนือไม่เคยยอมต่อแรงกดดันเลยพอถูกบีบมากๆ มักจะตอบโต้ด้วยการทดลองขีปนาวุธ หรือแสดงแสนยานุภาพทางทหารให้ดูแทน ดังนั้นมาตรการคว่ำบาตรรอบนี้มันเลยมีความเสี่ยงครับ ว่ามันอาจไม่ได้หยุดปัญหา แต่จะยิ่งผลักให้สถานการณ์ร้อนแรงขึ้นกว่าเดิม แล้วฝั่งเกาหลีเหนือล่ะครับ พอรู้ข่าวนี้เขาตอบกลับว่ายังไงคำว่าจะตอบโต้เด็ดขาดที่พวกเขาพูดหมายถึงแค่คำขู่หรือมีอะไรซ่อนอยู่ข้างหลัง มาดูกันครับว่าฝั่งเปียงยางออกแถลงการยังไง และพวกเขาเตรียมเล่นเกมนี้แบบไหนต่อ
แต่พอฝั่งสหรัฐประกาศปุ๊บ เกาหลีเหนือก็เดือดปั๊บครับ ไม่ถึงสองวันหลังจากกระทรวงการคลังสหรัฐออกคำสั่งคว่ำบาตรสื่อทางการของเกาหลีเหนืออย่าง KCNA ก็ออกแถลงการตอบโต้ทันทีเลยครับ พวกเขาบอกว่าการคว่ำบาตรของสหรัฐคือ หลักฐานที่ชัดเจนของความเป็นศัตรูที่ไม่เปลี่ยนแปลง และคิมเอินโช รองรัฐมนตรีต่างประเทศของเกาหลีเหนือก็พูดแรงมาก บอกว่าเกาหลีเหนือจะตอบสนองอย่างเด็ดขาด ถึงแม้จะไม่บอกตรงๆว่าจะตอบโต้แบบไหน แต่มีประโยคนึงที่สะกิดใจมากครับ เราจะเตรียมมาตรการที่เหมาะสม เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีและอธิปไตยของประเทศ วิเคราะห์นะครับ หลายฝ่ายมองว่าประโยคพวกนี้คือการส่งสัญญาณเตือนครับ ไม่ได้หมายถึงจะยิงขีปนาวุธทันที แต่เป็นการบอกว่าเราไม่ยอมให้โดนบีบฝ่ายเดียว เพราะที่ผ่านมาทุกครั้งที่โดนคว่ำบาตรหนักๆ เกาหลีเหนือมักจะโชว์แสนยานุภาพ ด้วยการทดสอบขีปนาวุธ หรือทำปฏิบัติการไซเบอร์บางอย่าง เรียกว่าตอบโต้เชิงสัญลักษณ์มากกว่าการเปิดศึกจริง
ความคิดเห็นส่วนตัวแต่แบบเป็นกลางนะครับ ในมุมของสหรัฐ เขาก็มีเหตุผลเรื่องความมั่นคง เพราะถ้าปล่อยให้แฮ็กหรือฟอกเงินได้เรื่อยๆ ก็เท่ากับปล่อยให้โครงการนิวเคลียร์ยังเดินต่อได้ แต่ในมุมของเกาหลีเหนือ เขาก็รู้สึกว่าถูกกดดันตลอดเวลา โดนคว่ำบาตรเพิ่มทุกปี ทั้งที่มองว่าตัวเองก็มีสิทธิพัฒนาเทคโนโลยีเหมือนประเทศอื่น พูดง่ายๆครับ นี่คือเกมของแรงกดดันกับการท้าทาย สหรัฐกดแรงแค่ไหน เกาหลีเหนือก็จะดีดกลับแรงเท่านั้น อยากให้จบช่วงนี้ด้วยน้ำเสียงนิ่งๆ แต่ทิ้งน้ำหนักไว้ว่า และทุกครั้งที่สองประเทศนี้เริ่มขยับกันแบบนี้ โลกก็ต้องจับตาให้ดีครับ เพราะแค่คำว่าตอบโต้ของเกาหลีเหนือ ก็อาจหมายถึงการทดสอบขีปนาวุธลูกใหม่ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า
ถ้ามองให้ลึกกว่าการเมืองหรือการขู่กันไปมา จริงๆ แล้วการคว่ำบาตรมันไม่ใช่ของใหม่ครับ แต่รอบนี้มันต่างออกไป เพราะสหรัฐไม่ได้คว่ำบาตรเรื่องอาวุธโดยตรง แต่เล่นในสนามใหม่อย่างไซเบอร์ และการเงินดิจิทัล พูดให้เห็นภาพง่ายๆ ยุคนี้เกาหลีเหนือไม่ได้หาเงินจากการค้าขายหรือส่งออกอะไรแบบเดิมแล้วครับ เพราะโดนปิดแทบทุกทางทั้งจากสหประชาชาติ และจากสหรัฐเอง สิ่งที่พวกเขาหันไปทำแทนก็คือแฮ็กคริปโตกับฟอกเงินออนไลน์ครับ อย่างที่สหรัฐบอก แค่ใน สาม ปีที่ผ่านมา เงินที่ถูกแฮ็กไปกว่า สามพัน ล้านดอลลาร์ มันไม่ใช่เงินเล่น ๆ นะครับ แต่กลายเป็นงบสนับสนุนโครงการอาวุธนิวเคลียร์โดยตรง พูดอีกแบบหนึ่งก็คือ นี่คือสงครามรูปแบบใหม่ครับ สงครามการเงิน หรือที่บางคนเรียกว่า financial warfare ฝั่งหนึ่งถือระเบิดนิวเคลียร์ ส่วนอีกฝั่งถือดอลลาร์ แล้วทั้งคู่กำลังสู้กันในโลกดิจิทัล มันไม่ใช่แค่เรื่องขีปนาวุธหรือกองทัพอีกต่อไป แต่คือการแย่งอำนาจในการควบคุมระบบเงินโลก แล้วผลสะเทือนก็ไม่ได้อยู่แค่สองประเทศ ประเทศรอบๆ อย่างเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น จีน หรือแม้แต่รัสเซีย ต่างก็จับตาดูเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด เพราะมันมีผลโดยตรงต่อเสถียรภาพของทั้งภูมิภาค ถ้าเกาหลีเหนือตอบโต้จริง ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธหรือไซเบอร์ เกาหลีใต้ต้องยกระดับความพร้อมทางการทหารทันที ญี่ปุ่นอาจต้องขอความร่วมมือจากสหรัฐเพิ่ม ส่วนจีนกับรัสเซีย ก็ต้องชั่งน้ำหนักว่าจะอยู่ข้างไหน หรือจะนิ่งเฉยเพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวเอง มุมวิเคราะห์ส่วนตัว สิ่งที่เห็นชัดคือ สงครามยุคนี้ไม่ได้ใช้กระสุนอย่างเดียวแล้วครับ แต่ใช้ระบบการเงินเป็นอาวุธกดดันอีกฝ่าย
และเกาหลีเหนือก็ฉลาดพอที่จะรู้ว่า ถ้าเขาเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในโลกดิจิทัลได้ มันก็เท่ากับมีสนามรบใหม่ ที่สหรัฐควบคุมได้ไม่เต็มร้อยครับ ดังนั้นคำว่าคว่ำบาตรฟังดูเหมือนแค่เรื่องเศรษฐกิจ แต่จริงๆแล้ว มันคือสมรภูมิใหม่ที่ทั้งสองฝ่ายต่างพยายามจะบีบกันด้วยเงิน แทนที่จะยิงกันด้วยกระสุนครับ
สุดท้ายแล้วเราจะเดินไปถึงจุดไหนกันแน่ครับ คว่ำบาตรมันทำให้เกาหลีเหนือต้องยอมจริงไหม หรือจริงๆแล้วมันกำลังผลักให้พวกเขาไปสุดทางมากกว่าเดิม สรุปภาพรวมสั้นๆก่อนปิดครับ ฝั่งสหรัฐใช้เศรษฐกิจเป็นเครื่องมือความมั่นคง ฝั่งเกาหลีเหนือใช้ความท้าทายกับความไม่ยอมจำนนเป็นกลยุทธ์เอาตัวรอด ทั้งสองฝ่ายต่างเชื่อว่าตัวเองถูก แต่ตรงกลางของความถูกนั้นคือความเสี่ยงของทั้งภูมิภาคที่ไม่มีใครอยากให้ปะทุขึ้นมาอีก สุดท้ายสิ่งที่โลกต้องการอาจไม่ใช่แค่การคว่ำบาตรหรือการตอบโต้ไปมา แต่อาจเป็นโต๊ะเจรจาที่ทั้งสองฝ่ายยังไม่กล้านั่งด้วยกันเสียที เพราะตราบใดที่ยังไม่มีการคุยกันอย่างจริงจังคำว่าสันติภาพก็จะยังเป็นแค่คำที่พูดง่าย แต่ทำยากที่สุดครับ และถ้ามีความเคลื่อนไหวจากฝั่งใดฝั่งหนึ่ง โดยเฉพาะถ้าเกาหลีเหนือมีการทดสอบอาวุธ หรือสหรัฐออกคว่ำบาตรรอบใหม่ เราจะกลับมาวิเคราะห์กันต่อครับว่า เกมนี้สุดท้ายแล้ว มันจะเดินไปทางไหนกันแน่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ นี่คือ Tanin Podcast ขอบคุณที่ติดตาม แล้วเจอกันต่อหน้า สวัสดีครับ